สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Biker Revolution วันนี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับสกูตเตอร์แอดเวนเจอร์ที่กำลังมาแรงที่สุดในปีนี้ นั่นก็คือ 2025 Honda ADV 160 รุ่นใหม่ล่าสุดที่ทั้งดุดันล้ำสมัยและพร้อมลุยทุกเส้นทาง Honda ADV 160 ปี 2025 มาพร้อมดีไซน์ใหม่ที่ดึงดูดสายตา ไฟหน้าแบบ Full LED ดีไซน์เฉียบคมพร้อมระบบไฟ DRL ที่ช่วยเพิ่มความปลอดภัยแม้ในตอนกลางวัน ตัวถังถูกออกแบบให้มีเส้นสายแข็งแรง และยังคงเอกลักษณ์สไตล์แอดเวนเจอร์อย่างเต็มรูปแบบ ขุมพลังมาพร้อมเครื่องยนต์ ESP บวกขนาด 160 ลูกบาศก์เซนติเมตร 4 วาล์วระบายความร้อนด้วยน้ำให้พลังขับขี่ที่ทั้งแรงและประหยัดน้ำมัน เหมาะสำหรับทั้งการขับในเมืองที่ต้องการความคล่องตัว และการออกทริปที่ต้องการความมั่นใจในทุกเส้นทาง ด้านระบบกันสะเทือน Honda ADV 160 ใช้โช้คหน้าเทเลสโคปิกและโช้คหลังแบบคู่ที่มาพร้อมซับแทง เพิ่มความนุ่มนวลแม้ขับบนถนนขรุขระ ระบบเบรก ABS ดิสเบรกหน้าหลังช่วยให้การควบคุมเป็นไปอย่างมั่นใจยิ่งขึ้น นอกจากนี้ยังมีฟีเจอร์อำนวยความสะดวกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นกุญแจสมาร์ทคีย์หน้าจอเรือนไมล์ดิจิทัลเต็มรูปแบบที่สามารถแสดงข้อมูลครบถ้วน และช่องเก็บของใต้เบาะที่กว้างขวาง ใช้งานได้จริงสำหรับการเดินทางทุกวัน Honda ADV 160 ปี 2025 คือการผสมผสานระหว่างความสปอร์ต ความล้ำสมัยและความอเนกประสงค์ที่ตอบโจทย์ทั้งคนเมืองและสายท่องเที่ยวได้อย่างลงตัว และนี่ก็คือการรีวิวสั้นๆของ Honda ADV 160 รุ่นปี 2025 ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง Biker Revolution ของเราไว้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณครับ